มีการเตรียมความพร้อมเหรอ
ฮะ
เตรียมความพร้อม
ใช่ เดี๋ยวเผื่อมีใครโทรมาไง
เชียร์เรื่องการแข่งเป็นชาเม่ไปแล้ว
ก็ไปทำงานชาเม่ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปต่อด้วย
แล้วคนเรื่องชาเม่เลยค่ะ
โอเคเชียร์ค่ะวันนี้ความรู้สึกมาร่วมงานให้กับเพื่อนคนหนึ่ง
โอเค เอาจริงๆซึ้งใจในแบบว่าซึ้งใจแทนแทนพี่โมจริงๆค่ะ คือแบบ คือไม่ว่าจะแบบทุกสิ่งที่ทุกคนตั้งใจทำให้หรือแม้กระทั่งแบบ ได้ได้เห็นภาพที่พี่ทุกคนตั้งใจมาส่งพี่โมอ่ะเชียร์รู้สึกซึ้งใจแทน
สภาพจิตใจเชียร์ในวันนี้มันยังเป็นยังไงบ้าง
มันไม่ มันมันเลย มันมีแต่คำว่าคิดถึงแล้วกันค่ะ มีแต่คำว่าคิดถึง เพราะว่าวันนี้คือเชียร์เชื่อว่าทุกคนมาส่งด้วยด้วยความรักด้วยความเจตนาหวังดีให้ให้ให้ทุกอย่างออกมาเป็นเป็นงานที่สมบูรณ์ที่สุด ดีที่สุดสำหรับพี่โมอะนะคะ แล้วก็เป็นความตั้งใจดีของทุกคนที่มาส่ง ซึ่งซึ่งเราก็ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเป็นคนนั้นด้วย
เมื่อวานเห็นว่าเพิ่งมีการรวมตัวกับแก๊งเพื่อนเป็นจากีฬาความรักด้วยเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำอะไรให้กับโมด้วยคะ
ต้องบอกว่าเอ่อจากที่เมื่อวานมีมีคนได้เห็นว่าแก๊งเอ่อเบญจาคีตาความรักได้รวมตัวกันนะคะ คือพี่ซีพี่ซีศิวัฒน์เขามีมีมีรายการทาง YouTube นะคะที่ที่ตั้งใจว่าเอ่อพวกเราเบญจาเนี่ยมาร่วมร่วมร่วมกันทำอะไรเพื่อส่งพี่โมกัน ก็เพราะว่าคือเรื่องนี้จะจะยี่สิบปีแล้วด้วย แล้วก็เหมือนเป็นจุดกำเนิดที่พวกเราทุกคนได้ได้เจอกัน แล้วก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนเรามีความรักความผูกพันกันมากๆอะค่ะ เราต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็บางคนก็เหมือนอาจจะไม่ได้ทำงานในวงการแล้ว หรือว่าแบบมีมีเส้นทางชีวิตที่ต้องบอกว่ากระจายหายกันไปอะค่ะ แต่ว่าพอแค่บอกว่าจะมารวมตัวกันทำอะไรให้พี่โมทุกคนก็ก็รวมตัวกันได้เลย
แล้วได้เอาดอกไม้ไปฝากไว้วางที่ท่าเรือด้วยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ ใช่ค่ะก็ก็พี่บิ๊กพี่บิ๊กภูชิสะเขาก็ตั้งใจเอาดอกไม้ไปไปวางไว้ที่ท่าเรือด้วย ก็เหมือนเป็นตัวตัวแทนพวกเราด้วย แล้วก็หรือคือก็มีร้องเพลงบางบางเพลงให้ให้กับพี่โมก็คือเป็นเพลงที่เราได้เห็นเห็นพี่โมอยู่กับเพลงนั้นเป็นเป็นครั้งสุดท้ายก็คือจากนี้ไปจนนิรันดร์นะคะ
เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่แรกเริ่มเข้าวงการจนถึงวันนี้ก็เป็นเกือบยี่สิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อนคนนึงต้องจากไปแบบเนี้ยตัวเราเองเราเป็นยังไง
ก็พยายามมองมองเรื่องวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องปกติแหละค่ะ แต่ว่าแค่มันมันเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปสำหรับเราที่เรารู้สึกเท่านั้นเองอะค่ะ คือยอมยอมรับว่าทุกวันนี้มันยังมีความเสียใจแหละ แต่ว่าเราเราก็มองความเสียใจเป็นความเป็นความคิดถึงอะเป็นความแบบอ่าเหมือนคิดคิดถึงแต่สิ่งดีๆมิตรภาพดีๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะเพราะเชียร์เชียร์เชียร์เชื่อว่าทุกคนก็จะคิดถึงพี่โมแต่ในเรื่องดีๆเหมือนกัน
เชียร์กับประเด็นภาพสงสัยที่เราสงสัยมาตลอดตอนนี้มันเริ่มกระจ่างบ้างหรือยังในความรู้สึกของเรา
อื ม สำหรับเชียร์คือในในตอนนี้นะคะคืออยากอยากรออยากรอทุกข้อสรุปที่ที่มีเหตุและผลที่ชัดเจนนะคะเพราะว่า ตลอดตลอดทางที่ผ่านมาคือมันมันมักจะมีคำถามเนาะมันมักจะมีอะไรบางอย่างที่เราฟังแล้วเราก็สงสัยในกระบวนการหรือว่าสงสัยในคำให้การหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าณวันนี้คืออยากให้ทุกอย่างที่สรุปออกมาเนี่ยเป็นเป็นข้อที่ ทุกคนฟังแล้วมันดูเป็นเหตุเป็นผลที่ชัดเจนไม่ไม่มีเงื่อนงำไม่มีข้อสงสัยนะคะได้ได้แต่หวังอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเชียร์เชื่อว่า มันไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่เต็มที่อะค่ะแม้กระทั่ง ทุกคนที่ ที่ให้ความสนใจกับข่าวนี้ก็พร้อมที่จะสืบหาความจริงกันทั้งนั้นแหละเพื่อเพื่อเพื่อผู้หญิงคนนี้นะคะก็ก็อยากให้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงเนี่ยสรุปออกมาด้วยด้วยข้อเท็จจริงที่เป็นเหตุเป็นผลและมีความยุติธรรมที่สุดค่ะ
แต่เชียร์ก็ติดตามแล้วก็ดูตลอดใช่ไหมคะว่าข่าวมันไปในทิศทางไหนมีคลิปอะไรออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทางไหน
ค่ะก็ก็ต้องมีมีความติดตามอยู่ตลอดจริงๆค่ะสำหรับตัวเชียร์เพราะว่าเชียร์เชียร์รอรอดูรอฟังอยู่ตลอดแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นในในบางข้อที่ที่มีออกมาให้เราได้ได้เห็นกันอะไรแบบเนี้ยบางบางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่ในส่วนของทางกระบวนการที่ออกมาตอบเรื่องนี้โดยตรงฉะนั้นแล้วคือเชียร์ถึงบอกว่าเชียร์ไม่ได้ ไม่ได้ปักใจหรือไม่ได้แบบว่าเอ่อเอ็นเอียงอะไรแต่ว่าเราเราขอแค่ว่าเมื่อ คำที่ออกมาอย่างเป็นทางการข้อแถลงการอย่างเป็นทางการข้อสรุปเนี้ย เป็นข้อที่ชัดเจนได้ไหมได้หรือเปล่า
เชียร์กับกับแตงเองกับแตงโมเองเชียร์มีโอกาสเจอครั้งสุดท้ายตอนไหน
ต้องยอมรับว่าด้วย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 ชีวิต เส้นทางที่มันแตกต่างกันไปค่ะคือก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้เจอหน้าค่าตากันตรงๆเจอก็ผ่านๆคือต้องบอกว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะๆเนี่ยมันก็มักจะเป็นในกองถ่ายละคร แต่ว่าใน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 หลังภายเอาเขาเรียกว่าอะไรอะเบื้องเบื้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยในการคุยกันในการอะไรที่แบบเราไม่เจอหน้ากันอะมันก็ยังมีการ คุยกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆเชียร์เสียดายแบบเสียดายมากๆเลยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในช่วง ช่วงช่วงที่เราจะทำละคร ไอ้กระสือลำซิ่งอะค่ะจริงๆคนหนึ่งที่เชียร์นึกถึงมากๆเลยเนี่ยแล้วก็ เอ่ออยากอยากให้ร่วมงานกันอยากได้มีโอกาสกลับมาทำงานกันคือพี่โม เราเราติดต่อพี่โมไป เราคิดถึงอะเราอยากแบบ เอออยากได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในกองถ่ายอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นที่ที่แบบเราอยู่ด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ณตอนนั้นเนี่ยคือ เอ่อ เชียร์ยังเสียดายอยู่เลยว่าเชียร์เชียร์น่าจะตื้อเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเราไม่เคยรู้เลยว่าช่วงที่เราไปติดต่อเขาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ เขาเองสภาพจิตใจค่อนข้างย่ำแย่มากย่ำแย่ย่ำแย่แล้ว เรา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 น่าจะตื้อเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยน่าน่าจะมีวิธีในการหว่านล้อมอะไรก็ได้ให้เขาแบบมารับเรื่องนี้อะค่ะ มันแต่ว่าเราเรา เราเราเราพลาดตรงนั้นไปจริงๆเป็นเรื่องที่เชียร์เสียดายมากเสียดายมากเลยค่ะ
ถ้าถ้าในมุมของพี่โมเขารับรู้อยู่เชียร์อยากให้เขา
เชียร์ว่ากับพี่โมเอง น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราคิดถึงเขาอะว่าเรา ยังยังนึกถึงอยู่ตลอดอะค่ะ มัน ไม่มีอะไรที่จะไม่นึกถึงอะไม่มีเหตุผลอะไรเลยได้แต่คิดถึงได้แต่ เออเมื่อวานไปถ่ายด้วยกันยังพอมองไปรูปพี่โมเราก็ยังคิดอยู่เลยว่านี่เรื่องจริงเหรอวะแบบมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ มันรู้สึกเร็วไปจริงๆค่ะแต่ว่าก็วันนี้ก็เชื่อว่าพี่โมรับรู้แหละว่า พวกเราทุกคนคิดถึงมากๆแล้วเชียร์ก็คิดถึง พี่มากก็พูดอยู่ตลอดว่าคิดถึงนะคิดถึงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพนะคะ
เชียร์ จ๋า